สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วทุกๆวันจันทร์นะคะ We are meet every Monday. วันนี้ไม่รู้ว่า Windows ในคอมพิวเตอร์ของ Teacher เป็นอะไร ทำให้ Teacher ไม่สามารถอัปโหลดคลิปที่ทำเอาไว้ให้เด็กๆได้เลย ทีนี้ก็เลยต้องมาอัดใหม่ผ่านโทรศัพท์นะคะ So sad. โอเค เรามาเรียนกันในเรื่องของ pronoun pronoun หรือคำสรรพนาม เอ๊ะ เอ๊ะ ลืมไปหรือยังคำสรรพนาม แปลว่าคำที่ใช้เรียกแทน คนสัตว์ และสิ่งของนะคะ ทีเนี้ยคำสรรพนามในภาษาอังกฤษหรือ pronoun เนี่ย มีเยอะมากเลย ทั้งคำสรรพนามที่ใช้สำหรับประธาน คำสรรพนามที่ใช้สำหรับกรรม และคำสรรพนามที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ เราลองมาเริ่มจาก subject pronoun คำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานกันดีกว่า คำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานมีดังนี้ คำแรกคือคำว่า I เห็นคำว่า I ไหมคะ ตัว I ตัวเดียวเนี่ยแหละค่ะ นี่ เราออกเสียงว่า eye เหมือน eye eye ตาเลย เหมือนกันเด๊ะๆเลย แปลว่าฉัน หรือผมนั่นเอง ต่อไปคำว่า you, we, they, he, she และก็ it โอเค ทีนี้เด็กๆเห็นตัวอย่างสองประโยคข้างล่างไหม ทำไมอันนึงถูก ทำไมอีกอันนึงผิด เรามาสืบหาสาเหตุกันดีกว่า ต่อไป อุ้ย แป๊บหนึ่งนะ ทีนี้ Teacher ได้อธิบายไปแล้วเนาะว่า pronoun หรือคำสรรพนามคืออะไร ก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของนั่นเอง รอบนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ subject pronoun นี่นะคะ subject pronoun I แปลว่าผมหรือฉัน you แปลว่าคุณหรือพวกคุณ คำว่า you เนี่ย มีความพิเศษคือ หมายถึงคุณคนเดียวก็ได้ หรือคุณคุณคุณหลายๆคนที่รวมเรียกว่าพวกคุณก็ได้ ต่อไป we พวกเรา they พวกเขา he เขาใช้เฉพาะสำหรับเพศชายเท่านั้นนะคะเด็กๆ she หล่อนหรือเธอ ใช้เฉพาะสำหรับเพศหญิงเท่านั้นเช่นกันค่ะ และสุดท้าย it แปลว่ามัน มันในที่นี้คือคำที่ใช้เรียกแทนสัตว์หรือสิ่งของนะคะ ไม่ได้หมายถึงหัวเผือกหัวมันเด็ดขาด โอเค สไลด์ต่อไป ทีเนี้ยเวลาที่เราจะแต่งประโยค ยกตัวอย่างเช่น ประโยคว่า ฉันชอบแมว เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะใช้คำสรรพนามที่สำหรับเป็นประธานหรือสำหรับเป็นกรรม ทีนี้มาดูนะ มีคำว่า I กับ มีคำว่า I กับ me ที่แปลว่าฉันเหมือนกันเลย ตัวอย่าง Me like cat me like cats กับ I like cats อันที่ถูกคืออันนี้นะคะ ถ้าเป็น me like cat เราต้องใช้คำว่า cats like me หรือแมวเนี่ยบรรดาแมวแมวเนี่ยชอบฉันประมาณนี้ อย่าลืมคำว่า like L I K E like แปลว่าชอบก็ได้ แปลว่าเหมือนก็ได้ ในที่นี้มันเป็นคำกริยาก็เลยแปลว่าชอบนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคให้ครบทุกตัวเลยแล้วกันค่ะ อย่าลืมการแต่งประโยคต้องมี ประธาน มีกริยาที่แสดงออกถึงการกระทำและมีกรรมหรือผู้ถูกกระทำ ยกตัวอย่างอันเดิมเลย ฉันชอบแมว ฉันเป็นประธาน ชอบเป็นคำกริยา และแมวถูกชอบจึงเป็นกรรมหรือถูกกระทำนั่นเอง คราวนี้มาดูกันค่ะ ประโยคแรก I like cats I like cats ผมชอบแมวหรือฉันชอบแมวนั่นเอง ประโยคที่สอง You like cats. You like cats. คุณชอบแมวหรือพวกคุณชอบแมวนั่นเองค่ะ ประโยคที่สาม We like cats. We like cats. พวกเราชอบแมว ต่อไป They like cats. They like cats. พวกเขาชอบแมว ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง อ่ะ He like cats. He likes cats. Teacher อ่านผิดนะรอบแรก Teacher ลืมออกเสียงของตัว s ตรง like ตรงนี้ เขาคนนี้หมายถึงเพศชายนะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กหรือเป็นคนชรา ก็ได้ เขาชอบแมว ต่อไป She likes cats. She likes cats. หล่อนหรือเธอชอบแมว เหมือนกันเลย she เพศหญิงเท่านั้น ในที่นี้เขาไม่ได้ระบุ แล้วเขาก็ไม่ได้มีภาพมาให้เรา เราไม่รู้วัยของเขานะคะ รู้แค่ว่าเนี่ยเป็นผู้หญิง และอันสุดท้าย It likes cats. It likes cats. มันชอบแมว เด็กๆ คะ อย่าลืมนะคะว่าคำว่า he she it เหล่านี้มันเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นคำกริยามันก็เลยเติม s หรือ es นั่นเอง เพื่อให้มันเป็นไปตามกฎที่เรียกว่า subject verb agreement หรือที่ภาษาไทยเราพูดว่าความสอดคล้องระหว่างประธานและกริยาในประโยคค่ะ ครบแล้ว เดี๋ยว teacher จะให้เด็กๆลองแต่งประโยค โดยใช้คำว่า like เหมือนกันกับ teacher เลยนะคะ ในแบบฝึกหัดของเรา แล้วเอา subject pronoun หรือคำสรรพนามเหล่านี้ I you we they he she it มาใช้กัน teacher เริ่มอยากรู้แล้วล่ะสิว่าเด็กๆแต่ละคนชอบอะไรกันบ้าง โอเค ก่อนจะแต่งประโยค เรามาไปดูเพลงที่รวบรวมคำสรรพนามเหล่านี้ เอาไว้ให้เด็กๆฝึกร้องดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
He for boy, he, he, he. She for girl, she, she, she. I for me, I, I, I. He, he, she, she, I, I, I. He, he, she, she, I, I, I. Me and you, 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 you. We are friends. We, we, we. Me and you. We, we, we. Me, me, you, you, we, we, we. Me, me, you, you, we, we, we. They are there. They, they, they. We are here. We, we, we. We are good friends. We, we, we. They, they, we, we, all good friends. They, they, we, we, all good friends.
จบแล้ว เด็กๆสามารถเอาเพลงนี้ไปฝึกร้องได้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดของ teacher นะ รอดูอยู่นะคะว่าแต่ละคนชอบอะไรกันบ้าง แล้วไปดูกัน บ๊ายบาย Miss you all นะ